นะ5:08เมื่อกี้ยังเพิ่งเห็นคุณลงอะไรนะครบรอบหนึ่งปีช่องบังแจ๊ะครบรอบ1 ปีแล้วเหรอ
ลงไปตอนเที่ยงครบรอบ1 ปีไง
อื
คลิปเราถ่ายวันนี้ครบรอบ1
ม
ปีพอดี
แล้วคิดว่ามีปีที่สองป่ะ
เอา ไม่พูดงั้นว่ะ
<laughs> มีนะมีนะ
มันต้องมีปีที่2สิ
ปีที่สองไม่มีปีที่สามแล้ว
เต็มปีหรือเปล่าว่ากันอีกทีนะ
เหรอ <laughs> ยังไงวันนี้
วันนี้ตะกี้คุณเห็นผมเห็นคุณแพนไปที่นาฬิกา 5:06 น.
ใช่5 ทุ่มกว่าแล้ว
แบบนี้ก็ต้องคอนเทนต์รอบดึกสิผมว่าคุณก็ต้องออกรอบดึกเนี่ยเอาใจคนสายกินดึกสักหน่อย
ไม่ได้ถามสุขภาพกูเลย
<laughs> วันนี้ผมจะพาคุณไปเนี่ยร้านในตำนานพูดถึงร้านในตำนานน่าสนใจไหม
ตำนานตำจนละเอียดเลยดิตำนานแล้ว
เขาตำนานจริงๆคือตำนานด้วยกับคุณภาพ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือเป็นร้านโจ๊กแยกลำสาลีครับผมเปิดมาเป็นเวลา35 ปี
โจ๊กโจ๊กแยกลำสาลีนี่คืออยู่ตรงแยกลำสาลีเลย
กว่า เมื่อก่อนอยู่ตรงแยกลำสาลีซึ่งตอนนี้เขาย้ายไปแล้วผมว่ามากินบ่อยแล้วพอเขาย้ายไปผมไม่ได้ตามว่าเขาไปอยู่ไหนไงร้านโจ๊กมันก็มีเยอะอะไรแต่พอแบบพอการเวลานานวันคุณเคยเป็นไหมถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเราจะเหมือนเป็นของประจำเราแล้วอะเราเว้นไปนานๆแล้วคุณเคยรู้สึกคิดถึงอะไรแบบนี้บ้างไหมเคยมีความรู้สึกแบบนี้บ้างไหม
อ๋อ อืมอืม อืมไม่ค่อยจะคิดถึงใครเท่าไหร่
มีไหม ฮะ ฮะ
ส่วนใหญ่จะคิดถึงตัวเองมากกว่าลากกูมาใน5 ทุ่มกว่าแทนที่กูจะนอนเนี่ยเราเอากูมากินโจ๊กกินอะไรเนี่ยนะ
ก็วันนี้เราก็คือจะพาทุกคนเนี่ยไปตามหาตำนานที่หายไป
เขาไม่หายไปไหนหรอกมึงนั่นแหละหาย ร้านเขาย้ายขยับไปหน่อยเดียวเอง
โจ๊กเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์อร่อยมาก
อืม อืม
ลิ้นผมนะย้ำลิ้นผมและลิ้นสุดเขตจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
อืม
ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านโจ๊กแยกลำสาลีในตำนาน
ไป
มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในซอยกรุงเทพกรีฑา1คุณมาร้านเนี่ยโจ๊กแยกลำสาลีเนี่ยสามารถจอดในซอยนี้ได้เลยใช่ไหมแชร์
อืม
ในซอยนี้ก็จอดได้เขาจะมีที่จอดเนี่ยครับที่จอดปุ๊บถ้าเจอแชร์เนี่ยแชร์เขาดูแลดีมากริมถนนก็จอดได้จอดชิดซ้ายริมฟุตบาท
อ่า มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ก็จอดได้
รถยนต์ไม่ควรจอดเพราะว่ามันน่าจะติดมาจอดข้างในดีกว่ารถยนต์
ใช่
ใช่ ได้ใช่ไหมครับแปะได้
ถ้าข้างทางก็คือมันเป็นยามวิกาลแล้วก็คือ
อ่าแปะได้
ชิดซ้ายได้ก็คือถ้าใครมาดึกตีหนึ่งตีสองรถยนต์ก็จอดได้ไม่ได้ซ้อนนะจอดคันต่อคันนะซ้อนอ่ะผิดนะแล้วก็คือถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแน่นหรือแบบไกลไปคุณเลี้ยวเข้ามาในซอยนี่แชร์มีคุณตาเขาดูแลอยู่
อืม
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าโจ๊กแยกลำสาลีเนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งพอเราเดินมาต้นซอยกรุงเทพกรีฑาหนึ่งเนี่ยเป็นโซนฮาลาลเยอะมากร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเนี่ยนี่ก็อันนี้ก็หนึ่งร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวปลาเจ้าเก่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าแล้วก็พอเดินมาอีกก็เป็นข้าวมันไก่ซุปเนื้อเยอะมากอันนี้ผมเดินย้อนมานะคุณเดินย้อนไปถึงจะเป็นร้านโจ๊กแยกลำสาลีจากปากซอยกรุงเทพกรีฑาหนึ่งเดินไปประมาณ50 เมตรก็จะถึงร้านโจ๊กแยกลำสาลีครับผม
อืม
มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ร้านโจ๊กลำสาลีเจ้าเก่าเรียกว่าเจ้าเก่าได้ไหมมะ
ได้ค่ะ
กี่ปีแล้ว
ยก ในตำนาน 35 ปีขึ้นไปค่ะ
รวมปีนี้น่าจะ35ปีขึ้นไปแล้ว
ประมาณ 37 38 ไม่แน่ใจประมาณเนี้ย
37 38 ปีแล้วก็คือเดิมทีเนี่ยอยู่ตรงแยกลำสาลีสมัยก่อนตอนที่ฉันยังเรียนรามอยู่เนี่ยก็มากินบ่อยอยู่แล้วก็พอหลังๆมันหายไปไหนวะแล้วก็เลยไม่ได้ตามแต่แบบมันจริงจังแล้วอยากกินคืออยากกินแบบคิดถึงรสชาติก็เลยตามหาตามอ๋อมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ มาอยู่กรุงเทพกรีฑาซอย1
กรุงเทพกีฬาซอยหนึ่งจะบอกว่าใหม่ก็ไม่ใช่นะใหม่เขาเนี่ยหลายปีแล้วแต่ผมเนี่ยใหม่สำหรับผมว่าผมเพิ่งจะตามมาหลังจากที่เขาห่างหายไปนานซึ่งร้านโจ๊กลำสาลีเนี่ยก็ชื่อเขาบอกแล้วว่าโจ๊กก็คือดังโจ๊กอยู่แล้ว
ค่ะ
โจ๊กนี่เอกลักษณ์ของโจ๊กลำสาลีนี่อะไรที่มันเป็นทำให้มันเป็นตำนานขนาดนี้
ก็คงจะเป็นข้อไก่แล้วก็น้ำซุปที่กลมกล่อม
ข้อไก่ น้ำซุปกลมกล่อม
เพราะเราใช้วัตถุดิบที่เยอะมากถึงจะได้น้ำซุปอร่อยขนาดนี้
เขาใช้คำว่าเยอะมากแสดงว่าความลับ
ค่ะ <laughs> บอกก็ได้ค่ะ
<laughs>
คือเราใช้วัตถุดิบเยอะมากอย่างข้อไก่เราก็ใช้วันละ100
อ๋อ
โล
อ๋อ
ค่ะไก่ก็ใช้50 ถึง 60กึ๋นก็40
อืม
50แล้วก็ตับอีกแล้วพอเราเอามารวมกันแล้วน้ำซุปก็จะเข้มข้นหวานมันถ้าเราใช้แบบน้อยๆเงี้ยน้ำซุปก็จะไม่อร่อย
อ๋อ อ๋อ
เคล็ดลับอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
นอกจากรสชาติที่กลมกล่อมแล้วในเรื่องของราคาก็กลมกล่อมเช่นเดียวกันเพราะว่า
45 บาท
45 บาทเริ่มต้นใช่ไหมเริ่มต้น45 บาทธรรมดา45
ใช่ค่ะ
บาท
ธรรมดา35
ธรรมดา35 บาท
ถ้าใส่ไข่ก็45
ถ้าใส่ไข่เพิ่ม10 บาทเป็น 45แบบนี้คือธรรมดาอ่ะ
ค่ะ อันนี้คือใส่
35ใส่ไข่เพิ่ม10 บาทถ้าไม่ใส่ไข่ก็ราคา35 บาทแค่นั้นเองซึ่งถือว่าช่วงนี้ราคาไก่ขึ้นนะอะไรก็ขึ้นไปหมด
ขึ้นทุกอย่างวัตถุดิบขึ้นทุกอย่างค่ะแต่เราจะในเมื่อเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ก็จะเน้นว่าอย่าเพิ่งขึ้นของลูกค้าเลยเอาว่าเราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้
อ๋อ ถึงว่าคนมาเรื่อยๆที่จริงที่เรามานั่งข้างในเนี่ยคือร้านเขาเนี่ยจะมีทั้ง indoor และ outdoor บางคนเขาชอบแบบโปร่งๆก็จะนั่งอยู่ข้างนอกบรรยากาศแบบ วัยรุ่นเพราะว่าด้านหน้าร้านโจ๊กลำสาลีเนี่ยเป็นแถวแถวต่อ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 กันไปเนี่ยมันจะมีหลายร้านมากเลยที่เป็นร้านฮาลาลถือว่าเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งที่แบบว่าร้านฮาลาลเนี่ยเรียงกันอย่างกับห้องแถวเลยแต่ว่าโจ๊กลำสาลีเนี่ยก็เป็นร้านเด็ดถือว่าชูโรงสำหรับผมนะตรงนี้เลยเดี๋ยวเราลองชิมเลยอันนี้แบบโจ๊กนะครับดูดิว่าจะเปลี่ยนแปลงไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ ดั้งเดิมนะคะ
ดั้งเดิมนะครับชิมต่อหน้ามาเลยนะ
ค่ะได้เลยค่ะ
<laughs> นี่ครับ รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงย้อนไปเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วที่ผมกินล่าสุดก็ไม่เปลี่ยนแปลง กับโจ๊กร้านนี้เนี่ยเขาให้มาครบนะทุกคนเครื่องในไก่ข้อไก่แล้วก็
ไก่ฉีก
ไก่ฉีกแล้วก็ on top ด้วยกับผมสั่งเพิ่มก็คือไข่ลวก1ใบนอกจากไข่ลวกแล้วเขาก็มีเป็นไข่เยี่ยวม้าไข่ต้มก็มีใช่ไหมครับ
ไข่ต้มค่ะ
แต่ที่เห็นเพิ่มมานั่นก็คือ
กระเพาะปลาค่ะ
กระเพาะปลากระเพาะปลานี่เพิ่มมาทีหลังใช่ไหม
ค่ะ ทีหลังค่ะ
ที่ทุกคนเห็นนะผมยังไม่ได้ปรุงเลยนะเครื่องปรุงซับซ้อนก็ยังไม่ได้ปรุงเขาก็มีเครื่องปรุงให้ส่วนใหญ่ลูกค้ามาเนี่ยถ้วยหนึ่งเนี่ยเขาเบิ้ลไหมหรือว่าเขาสั่งพิเศษเลย
ส่วนมากบางที่ที่เขาหิวมากๆเขาก็จะเบิ้ลค่ะแต่ส่วนมากก็จะอยู่แล้วถ้วยหนึ่งก็จะอยู่แล้วอิ่มแล้ว
เบิ้ล ก็คือผมแนะนำเลยนะพิเศษถ้วยหนึ่งอะอยู่ซึ่งราคาพิเศษก็คือ55
ค่ะ
บาทถ้าใส่ไข่ด้วยหรือว่ารวมไปแล้ว
พิเศษใส่ไข่55ถ้าใส่ไข่แบบนี้ก็คือ45ธรรมดาก็35ให้ลูกค้าเลือกเอา
ไอ้นี่ก็คือพิเศษใส่ไข่แต่ถ้าก็สั่งเขาว่าเอาโจ๊กพิเศษแล้วเขาจะมีเป็นรสต้มยำกับรสธรรมดาตอนนี้ยังมี2รสอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับหรือว่ามีเพิ่มอีก
ค่ะ เหมือนเดิม
มาดูนะผมสั่งเป็นแบบต้มยำพิเศษ
อันนี้พิเศษอันนี้70 บาทค่ะชามใหญ่เลย
ใส่ชามใหญ่เพราะไข่เยี่ยวม้าด้วย
เยอะมาให้เป็นฟองเลย
อันนี้คือเริ่มต้นถ้าไม่มีไข่เยี่ยวม้าเท่าไหร่ครับ
ถ้าไม่มีไข่เยอะมากก็55 บาทค่ะ
ก็คือใครสั่งโจ๊กพิเศษเนี่ยก็คือได้ถ้วยนี้นะทุกคนเนี่ยเท่าหน้าผมเลยเนี่ย55 บาทอันนี้เป็นต้มยำนะครับมาครับทุกคน ต้มยำครับผม on top ด้วยปลากรอบ ปลากรอบนี่ใส่ให้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใส่ทุกชามค่ะ
ถ้ายังไม่จัดจ้านนะเขามีมะนาวมาให้นะ บีบมะนาวลงไป3 ทุ่ม 4 ทุ่ม อร่อยเหมือนเดิมเลยมะตอนอยู่ตรงนู้นก็มะนี่แหละฉันก็เห็นหน้ามะเป็นประจำเลยที่อยู่ตรงนู้นตอนนี้ที่อยู่ตรงนู้นกับตรงนี้ตรงไหนแบบรู้สึกว่ามันสะดวกกว่ากัน
เดิมตรงนั้นน่ะสะดวกเพราะทำเลดีกว่ามันสี่แยก
ทำเลดิมันอยู่ตรงแยกลำสาลีเลย
ใช่ค่ะระหว่างสี่แยกพอดีแต่พอเรามาอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ลูกค้าก็ตามนะคะลูกค้าก็มา
อร่อยอยู่ครับใครๆก็ตามผ่านมากี่ปีเนี่ยใช่
เหมือนเดิม ค่ะ
การันตีด้วยกับ35 ปีโหทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าย้อนไปนะจะพูดไปผมไม่ได้แก่นะแต่ถ้าเกิดเขาพูดกันว่าคนยุค 90 น่ะในกทมเนี่ยใครไม่รู้จักโจ๊กแยกลำสาลีเนี่ยน้อยมาก
น้อยมาก
มันจะเป็นแลนด์มาร์คสำหรับคนนอนดึกคนกลางคืนหรือคนที่แบบชอบไปเดินเล่นยามค่ำคืนเนี่ยไปแบบไหนกันมาแล้วก็มาจอดกันตรงแยกลำสาลีแล้วก็มาทานโจ๊กก็คือเป็นขวัญใจอ่ะขวัญใจยุค 90 เลยซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นขวัญใจแล้วมีรุ่นใหม่ๆเป็นขวัญใจเพิ่มเติมไหมครับตอน
มีค่ะเด็กพวกเด็กบอนเนาะเด็กอะไรเงี้ยเขาจะฝากท้องไว้ที่นี่
เด็กมัน นักศึกษาใช่ราคาย่อมเยาแท็กซี่อ่ะผมคนนึงแหละ
ราคาย่อมเยานักศึกษาแท็กซี่ค่ะ คนเที่ยวค่ะส่วนมากขวัญใจคนกลางคืน
ใช่คนเที่ยว พอพูดถึงขวัญใจคนกลางคืนงั้นเราบอกเลยดีกว่าว่าลืมบอกไปว่าร้านนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับถึงได้เป็นขวัญใจคนกลางคืน
เมื่อก่อนขาย24 ชั่วโมงนะคะ
ใช่เมื่อก่อนร้านโจ๊กลำสาลีแยกลำสาลี24 ชั่วโมง
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ขายแค่ 4 โมงครึ่งถึง
4 โมงครึ่ง 4 โมงเย็น
ตี 2
ก็ดึกแล้วนะ
เว้นวันอาทิตย์วันหนึ่งนะคะ
เปิดทุกวันเว้นวันอาทิตย์วันหนึ่งตั้งแต่
ค่ะ
4 โมงครึ่ง
4 โมงครึ่ง
ยันตี 2ปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล้วจะมีโอกาสที่จะเหมือนเมื่อก่อนไหมครับที่ทั้งวันทั้งคืน
เศรษฐกิจมันย่ำแย่เนาะคงไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
แต่ไม่แน่ถ้าคนแบบเรียกร้องหรือคนมาแบบ
ยังไม่แน่ค่ะ
มาเปิดหน่อยแบบมาเยอะๆแบบมาจะแบบเหมือนเมื่อก่อนให้ก็ได้
ค่ะถ้าลูกสาวมาบริหารเองก็คิดว่าคงจะ24
แต่
ชั่วโมงค่ะตอนนี้ก็มีลูกอ่อนก็เลยยังมาไม่ได้
พร้อมแล้วอาจจะกลับมา24 ชั่วโมงเหมือนในอดีต
24 ชั่วโมง ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้ถึงไม่เหมือนในอดีตก็เกือบ 100% แล้วนะเปิดตี 2ใครนอนดึกกว่าตี 2ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะโอเคฝากไว้นะครับร้านโจ๊กแยกลำสาลีในตำนานครับผม
ก็ถ้าเกิดใครผ่านมาแยกลำสาลีเดิมร้านเดิมไม่มีแล้วนะคะตอนนี้ย้ายมาอยู่กรุงเทพกรีฑาซอย 1หลังสินธรค่ะอยู่ช่วงโค้งพอดีนะคะขอเชิญชวนนะคะลูกค้าถ้าเกิดว่านอนดึกก็แวะมาทานกันได้นะคะรสชาติดีและก็ราคาย่อมเยาค่ะ
ทั้งลูกค้ารายใหม่รายเก่าเลยลูกค้ารายเก่าๆแต่ถ้าหาไม่เจอเหมือนผมเนี่ยตามมาได้ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้แล้วขอบคุณครับหมอ
ค่ะ
ครับมาครับทุกคนตะกี้แล้วก็เจ้าของร้านก็ให้เขามา present โจ๊กลำสาลีก็เคยทำให้หมอเขามา present เองทีนี้เขาไม่อยู่แล้วทีนี้เราก็จะบอกกันตรงๆเลยแบบพูดแบบโพงผางแบบตรงๆเลยนะครับอันนี้ก็มา กระเพาะปลา50 บาท รสชาติดีมากทุกคนเนี่ยกระเพาะปลาให้มาเยอะอยู่นะเว้ย ใส่ให้มาเต็มใบนะไม่ใช่ครึ่งใบนะ รสชาติกระเพาะปลากลิ่นหอมพริกไทยแล้วก็มีความหวานนิดเดียวแล้วก็หนึบๆซดโล่งๆคอร้อนๆนี่ยังไม่ได้ปรุงนะใครชอบรสจัดก็มีพริกมีเครื่องปรุงให้ปรุงแล้วก็มีทิชโชด้วยใครชอบแบบเปรี้ยวแต่รสชาติแบบนี้ได้แล้ว
นะของผมเป็นอะไร
โจ๊กคุณสั่งโจ๊กเนี่ยสูตรดั้งเดิมข้อไก่คือไม่ได้ต้มยำนะต้มยำจะเป็นแบบผมเนี่ยแดงแป๊ดเลยอร่อยด้วยคุณจะตักในโจ๊กไปด้วยไหมล่ะ
ไม่เอา
นี่มีประกอบด้วย
ไม่เอา
นี่ คุณนี่เรื่องเยอะนะคุณลองกินกับประกอบไหม
อย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งมึงนั่นแหละเรื่องเยอะ
มันเรื่องเยอะจริงๆเลย เรื่องเยอะจริงๆเลยเว้ย เป็นไงน้ำซุปโจ๊กที่เขาบอกว่าสูตรลับแต่ไม่ลับหรอกแต่ด้วยกับใช้วัตถุดิบใช้เครื่องปรุงข้อไก่เยอะในการต้มเป็นจำนวนเยอะน้ำซุปเลยมันก็เลยอร่อย
มันเป็นโจ๊กแบบโจ๊กน้ำอ่ะมันไม่ได้โจ๊กข้าวอ่ะเข้าใจความหมายป่ะ
อ่า อ่า
โจ๊กที่ผมรู้จักมันมีสองแบบ
โจ๊กข้าวมันก็เหมือนมีเป็นแบบรวมไปกับข้าวเลยแบบว่าแทบไม่มีน้ำให้ซดอ่ะ
มันจะไม่มีน้ำซุป
อ่า
เออนั่นแหละแต่นี้มันเป็นโจ๊กน้ำซุป
อ่า
โจ๊กที่แบบตักน้ำซุปใส่ข้าว
ใช่
น้ำซุปอร่อยมากน้ำซุปแบบโคตรดี
เมื่อก่อนคุณก็อยู่แถวลาดพร้าวไม่ใช่หรอ
ทำไมขยี้อีกแล้วเหรอ
ขยี้อะไรไม่ขยี้
มึงนี่หลายเทปแล้วนะ เขาจะรู้หมดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว อร่อยหอม
ยิ่งโจ๊กต้มยำนะเขาคนกลางคืนเนี่ยมึนๆหัวมาเนี่ยสั่งอ่ะข้อไก่ให้มาไม่น้อยนะทุกคน
ไม่ช่วยนะน่ะกินคนเดียวทั้งหมดนั่นน่ะ
โอ้โจ๊กเรื่องโจ๊กโจ๊กเขตไม่ใช่เรื่องเครียดอะไรครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกินกันต่อแต่ถามว่าโจ๊กที่ผมพามาวันเนี้ยเป็นไงมั่ง
เสียงดังทำไมพูดเบาๆกัน เสียงดังโอ้
อ่ะโจ๊กที่ผมพามาวันนี้เป็นไงมั่ง
อร่อยก็ดีอ่ะ
อร่อย
ดีเลยแหละ เขาเรียกอะไรไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
กับ30 ปีที่ผมรอคอยมา
ก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วยังไงก็ไม่ผิดหวัง
แต่ผมผิดหวังที่สุดคืออะไรรู้ป่ะรู้จักคนเนี่ยผมผิดหวังมาก
โอ้ย
ไม่อยากรู้จักแล้วตอนนี้
คุณจำไว้
เอาจำสิจำทุกวันนี้กูก็จำ
ไม่คาดหวังแล้วเราก็จะไม่ผิดหวัง ไปครับทุกคน
เสียงดังอายเขา
เดี๋ยวเขตจะร้องไห้เนี่ยอายเขาใหญ่แล้วนะครับทุกคนสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อคุณจะไม่พลาดทุกคลิปที่เราลงและอย่าลืมกด Subscribe ช่องเฮ้ยอะไรวะและอย่าลืมกด ไปครับทุกคนเดี๋ยวแล้วหลังจากนี้เราก็จะทานกันต่อให้หมดเขตบอกว่าเดี๋ยวเขตรับผิดชอบเองสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด
กูเหนื่อย
Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคุณจะไม่พลาดทุกคลิปที่เราลงและฝากช่อง I am Getter NR Live แล้วก็ Win is OK ด้วยครับแล้วก็เพจบังแจ๊ะซึ่งเพิ่งสร้างมาใหม่ไม่นานฝากทุกคนไปกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับผมไปอีก2ร้านโจ๊ก3ร้านครับวันนี้
พูดนี้เลิกคบกับกู
บังแจ๊ะมาแล้วจ้ารีวิวรีวิวรีวิวทั่วไทยจะไปที่ไหนบางก็อยากรีวิวอาหารหลากหลายวัฒนธรรมที่ตัวบางนั้นอยากจะรีวิวของกินอร่อยร่อยไม่ได้กินบ่อยๆบางก็อยากรีวิวนั่งแท็กซี่ไปกับเพื่อนฝูงแวะนั้นแวะนู่นแวะไปรีวิวกลางวันก็รีวิวอาหารกลางคืนบางนั้นขับแท็กซี่รับคน ทำงานวนเวียนเวียนขับรถส่งคนตื่นเช้าแล้วไปรีวิวทั้งก๋วยเตี๋ยว